โครงการนี้เป็นโครงการที่สำคัญในการยกระดับการเดินทางเชื่อมภาคกลางกับภาคอีสาน
ครับ
เลยนะครับผม
อืม
ซึ่งทุกคนจะเห็นชัดเจนว่าการพัฒนาที่ การเขาเรียกว่าเป็น control access หรือการควบคุมทางเข้าออกเนี่ย มันจะทำให้จราจรเนี่ย flow ดีขึ้น
ครับ
และอุบัติเหตุน้อยลงนี่คือเรื่องสำคัญมาก
น้อยลงอืม
เพราะว่าเมืองไทยเราเป็นเมืองที่เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนเยอะมากครับพี่ออโต้ติดอันดับ
อืม อื ม ๆ ๆ
top ๆของโลกเลยนะ
ของโลกเลยแหละ <chuckles> อัปเดตประเทศไทย
ใช่
โดยเพจโครงสร้างพื้นฐานประเทศไทย สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดตประเทศไทยกับคุณเจรวัฒน์จังหวัดนะครับ ผู้ก่อตั้งเพจโครงสร้างพื้นฐานประเทศไทย สวัสดีคร
สวัสดีคัรับออโต้
บหรือคุณแบงค์นั่นเองนะครับ เอาละครับ วันนี้เราก็มาอยู่การมาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจครับ มีคำถามมาเยอะพอสมควรนะฮะ เรื่องราวของโครงสร้างพื้นฐาน
ครับ
ที่เกิดขึ้นในบ้านเราตอนนี้เนี่ย มันมีการก่อสร้างค่อนข้างเยอะเลย
ครับพี่
นะฮะ โดยเฉพาะโครงการที่ก่อสร้างอยู่บนท้องถนน
อือฮึ
มีทั้งมอเตอร์เวย์ มีทั้งทางด่วนในเมือง อยากให้คุณแบงค์อัปเดตให้ฟังหน่อยว่าตอนนี้
ได้ครับพี่
มีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างทั้งก่อสร้างอยู่หรือว่ากำลังจะเสร็จแล้ว
เดี๋ยว
นะครับ เป็นยังไงบ้าง
ได้ครับ ก็เดี๋ยวเราต้องร่างภาพใหญ่ๆให้ดู
ภาพใหญ่ก่อน
ให้เห็นภาพใหญ่สักภาพหนึ่งก่อนเนาะ คือปัจจุบันจริงๆแล้วในเมืองไทยเราเนี่ย เรามีปัญหาเรื่องการใช้งานบนท้องถนนค่อนข้างเยอะ แล้ว
ครับ
เราพัฒนาถนนไปค่อนข้างไกล
อืม
แต่ปัญหาคือถนนที่เราพัฒนาไปครับพี่ เขาเรียกว่าเป็นทางหลวงทั่วไป
อืม
เราไม่ได้ทำทางหลวงให้เป็นทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง
อืม อืม
ซึ่งคำว่าทางหลวงทั่วไปกับทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองต่างกันยังไง ปัญหาสำคัญคือการที่เข้าถึงถนนได้อย่างง่ายเกินไป เช่น มอเตอร์ไซค์เข้าไปขับไปโดยที่การดูแลรักษาไม่ได้เต็มที่แล้วไม่ได้มีเลนของตัวเอง
ครับ
ส่วนที่2มีการข้ามถนน มีสัตว์ต่างๆก็ไปวิ่งถนนมีหมา
นี่คือทางหลวงทั่วไป
อันนี้ทางหลวงทั่วไปนะครับ กับ อีกแบบหนึ่งที่หลายๆประเทศเขาทำอย่างเช่นญี่ปุ่นเกาหลีจีนยุโรปทุกประเทศทำกันหมดคือทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองสำหรับบ้านเราเขาเรียกมอเตอร์เวย์
ครับ มอเตอร์เวย์นั่นเอง
ซึ่งทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองเราเขาเรียกว่าเป็นการ control access หรือการควบคุมการเข้าออกถนน ซึ่งการควบคุมการเข้าออกถนนเนี่ยหมายความว่า มีจุดเข้าจุดออกมีการตรวจเช็ครถที่จะวิ่งเข้าออกเนี่ยชัดเจน
อืม
นะครับ ถนนปัจจุบันที่เราทำเราคือการขยายถนนจาก2เลนเป็น4เลนจาก4เลนเป็น6เลนทั่วประเทศเลยโอ้โหถนนทางด่วน
เป็นถนนทั่วไปใครๆก็ใช้ได้อืมเออ
ใช่ครับฟรี key point คือฟรี
อ่า
แล้วก็มีร้านค้าเกิดขึ้นหลังข้างทางอะไรก็แล้วแต่มีการจอดถนนริมทางแต่ถนนพวกนี้เราใช้ผิดวัตถุประสงค์
ครับ อืม อื ม ยังไงฮะ
เพราะว่าถนนธรรมดาที่เราเป็นถนนแบบเปิดเนี่ยครับเขาเรียกเป็น open access เนี่ย มันจะสร้างให้เกิดการพัฒนาเมืองริมถนนไปเรื่อยๆไม่รู้จบ
ครับ
แล้วก็จะเกิดจราจรที่ติดขัด
อ๋อ
ถูกไหมพี่ออโต้พี่ออโต้ก็เห็นเนาะถนนตัดใหม่ป๊าบเส้นหนึ่งปุ๊บสักพักก็จะมีตึกแถวขึ้นริมเลย
เออ เออ
ตอนแรกก็ถนนก็ไม่มีคนรถก็วิ่ง flow ดีสักพักก็จะมีบ้านคนพอมาบ้านคนมาก็จอดรถริมถนน
ครับ อืม
พอจอดรถริมถนนปุ๊บก็จะบีบเส้นทางถนนหลัก
รถเริ่มติดแล้วอาๆครับ
เริ่มติดสักพักมีไฟแดง มีการพอมันสร้างเมืองปุ๊บก็จะสร้างไฟแดงออกซ้ายออกขวาไปต่อเนื่องกัน
จริงๆ อืม อืมๆๆๆ อืม
อันนี้แหละครับมันคือการที่เราใช้ผิดวัตถุประสงค์ดังนั้นตอนนี้เขาเลยถอยกลับมาว่าเฮ้ยเราทำถนนไปเยอะนะแต่ถนนที่เราทำอ่ะมันอาจจะไม่เหมาะและไม่ตอบโจทย์
อา อ๋อ
ของการพัฒนาเมืองที่ควรจะเป็น
ครับ
เขาเลยถอยกลับมาว่าโอเคเราควรจะพัฒนามอเตอร์เวย์อย่างจริงจัง
อืม
จริงๆแผนการพัฒนามอเตอร์เวย์เรามีมาตั้งโหสัก40 ปีได้แล้วครับแผนอยู่ในช่วงประมาณ 2
เอาปัจจุบันก่อนเรามีมอเตอร์เวย์ที่ใช้หลักๆตรงไหนบ้าง
มอเตอร์เวย์ที่เราใช้หลักๆที่เป็น Control Access หรือที่ได้มาตรฐานมอเตอร์เวย์มีอยู่ 2เส้นครับ
ครับ อืม ครับ
คือ1คือสายวงแหวนกาญจนาภิเษกด้านตะวันออก
อา
หรือว่ามอเตอร์เวย์ M9
M9 อา
เชื่อมจากบางปะอินไปถึง บางนา
ครับ
บางปะอินบางนาตรงแถว เมกะ
อาเขาเรียกถนนกาญจนาภิเษกเปล่า
บางนาตรงนั้นอันนี้คือ ใช่กาญจนาภิเษกฝั่งตะวันออก
อา อา
แล้วก็มีอีกบล็อกหนึ่งซึ่งมันจะเป็นส่วนที่ผสมกันระหว่างมอเตอร์เวย์กับทางด่วนก็คือ
ๆครับ
ช่วงจากบางนาไปเชื่อมกับ บางขุนเทียน
ครับ
นะครับที่บริเวณต่างระดับบางขุนเทียนถนนมอเตอร์เวย์มันเราจะแบ่งเป็นวงแหวน
อืม
ตะวันออกใต้แล้วก็ตะวันตก
ครับ
ตะวันออกกับใต้เนี่ยเป็น Control Access หรือการควบคุมทางเข้าออกอย่าง
อืม
100% แต่ส่วนตะวันตกเนี่ยเป็นระบบเปิดเราจะเห็นชัดเจนเลยว่าจราจรเนี่ยมันจะต่างกันมากเลย
อืม อืมๆ
กาญจนาภิเษกฝั่ง ตะวันตกแต่โหรถติดติด
เอ๊ะแล้วที่ไปพัทยาก็คือใช่ อา
อันนั้นคืออีกเส้นหนึ่งก็คือ M7
เออ อ๋อ M7
M7 ก็คือเส้น
เออ
ชลบุรีเขาเรียกว่าถนนตอนแรกสร้างเขาเรียกว่าชลบุรีสายใหม่
อา
ก็คือเชื่อมจากพระราม 9ไปจบแถวแถวถนนเลี่ยงเมืองชลบุรี
ครับ
นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็ขยายก็คือการอัปเกรดถนนเลี่ยงเมืองชลบุรีเนี่ยครับที่เชื่อมจากชลบุรีไปพัทยาเนี่ยอัปเกรดถนนเส้นนั้นให้กลายเป็นมอเตอร์เวย์ทั้งเส้นเชื่อมไปพัทยาล่าสุดเราก็เชื่อมจากพัทยาเนี่ยไป
อืม อืม อ๋อ
อู่ตะเภาสนามบินอู่ตะเภาในอนาคตเขาจะสร้างทางยกระดับวิ่งเข้ากลางสนามบินอู่ตะเภาตามโครงการ
อา
ตัวยกไอ สนามบิน
EEC
ใน EEC คือพัฒนาสนามบินอู่ตะเภานะครับเมืองการบินอู่ตะเภาด้วย
อืม อื มๆๆๆอานี่คือ2เส้นหลักๆใหญ่ๆ
สองเส้นหลักที่เราใช้ปัจจุบัน
อืมๆๆ
ซึ่งทุกคนจะเห็นชัดเจนว่าการพัฒนาที่ การเขาเรียกว่าเป็น control access หรือการควบคุมทางเข้าออกเนี่ยมันจะทำให้จราจรเนี่ยโฟลว์ดีขึ้น
ครับ
และอุบัติเหตุน้อยลงนี่คือเรื่องสำคัญมากเพราะว่าเมืองไทยเราเป็นเมืองที่เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนเยอะมากครับพี่ออโต้
น้อยลงอืม อืม อื
ติดอันดับ
มๆๆ
top ของโลกเลยนะ
ของโลกเลยแหละ <chuckles>
ใช่ เพราะว่าเรามีทั้งมอเตอร์ไซค์มีคนข้ามถนนมีอะไรต่างๆที่มันเข้าออกถนนที่เป็นถนนหลักเราไม่ได้จัดสรรถนนได้เหมาะสมเท่าที่ควร
เออ ครับ
นะครับ ดังนั้นการพัฒนามอเตอร์เวย์มันคือการยกระดับคุณภาพชีวิตบนท้องถนน
อืม
ของคนไทยให้มีถนนที่ดีและเหมาะสมในการใช้งานแต่แน่นอนครับมันแลกมากับค่าใช้จ่าย
อื
ดังนั้นโครงการมอเตอร์เวย์จะเป็นโครงการที่อัปเกรดเป็นการทำถนนใหม่ที่มีการเก็บค่าผ่านทาง
ม อา
หรือเรา
คือเขาต้องเก็บไปบำรุงรักษาเส้นทางค่าก่อสร้างอะไรต่างๆอาๆ
ค่าก่อสร้างหรือว่าอะไรก็แล้วต่าง ใช่ครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยมันจะทำเพื่อให้โครงการมันอยู่ได้และคุณภาพถนนที่มันค่อนข้างดี
ๆครับ
นะครับ แต่มันก็แน่นอนคือเขาก็จะควบคุมว่าโอเคไม่แพงเกินเท่าไหร่ไปนะครับ
อื
เพื่อจะให้เหมาะสมกับการใช้ชีวิตแล้วก็ค่าครองชีพของประชาชนนะครับ
มๆๆ อะฮะ
ปัจจุบันเนี่ยเราเนี่ยมีการพัฒนาแผนมา ผมขอพูดเรื่องทำสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ดีกว่า
ครับ
สิ่งที่เราทำอยู่นะครับ ตอนนี้เรามีอยู่3สาย 3 เส้นทางนะครับ
อืม คือมอเตอร์เวย์3สาย
ใช่ครับ
ที่กำลังทำอยู่
ที่กำลังสร้าง
อามีอะไรบ้าง
เส้นที่1ทุกคนรู้จักกันดีแล้วก็พูดกันมานานก็คือ
ครับ
บางปะอินโคราช
บางปะอินโคราช
เขาจะเริ่มต้นบริเวณหลังของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
ครับ
ซึ่งเรารู้จักกันในนามมหาลัยสงฆ์เนาะ
อืมๆอา
ตรงจุดนั้นนะครับพี่ก็เป็นจุดเป็นต่างระดับที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาเป็นคู่ขนานกับเป็นต่างระดับที่คู่ขนานกับต่างระดับบางปะอิน
อืม
นะครับ ขาหนึ่งเราจะไปรับจราจรจากฝั่ง วงแหวนกาญจนาภิเษกฝั่งตะวันตก อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะมารับจากไอ้ฝั่งตะวันออก แล้วก็จะเลี้ยวรวมจราจรทั้งหมดวิ่งมุ่งหน้าไปทาง โคราชหรือนครราชสีมานะครับ
อืม
จากตรงนี้ไปเนี่ยมันก็จะผ่าน เส้นทางนี้ก็จะผ่านสระบุรี ผ่านหินกอง ผ่าน แถวแถวมวกเหล็กนะครับ แก่งคอยมวกเหล็กปากช่อง
อืม
แล้วก็ไปจบสุดท้ายแถวแถวเมืองโคราช
อืม
นะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเส้นทางนี้มันจะเป็นเส้นทาง สายหลักสายใหม่
อืม
ปัจจุบันเนี่ยตอนที่เขาคิดโครงการนี้เขาคิดว่า มีจราจรติดขัดเฉพาะช่วง
เทศกาลเหรอ
เทศกาล
ออกจากกรุงเทพไปสายเหนือไปสายอีสานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
โอ้ ใช่ใช่ไปสายอีสานเพราะเขาบอกว่าเอ้ยทุกคนสายอีสานเพราะสายอีสานไม่มีทางเลี่ยงอื่นมันจะมีเส้นเดียวเนาะ
เออๆเออๆเออ
สายเหนือยังพอมีสายไปสายสุพรรณไปอะไรได้แต่สายอีสานเนื่องจากว่ามันภูเขามันจะมีช่องเดียวคือตรงช่องช่วงมวกเหล็กแก่งคอย
ๆอา
เขาคิดตอนนั้นน่ะคิดเมื่อประมาณสัก10-15 ปีที่แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยมันจราจรมันจะติดขัดช่วงเทศกาลตอนนี้ไม่ใช่เทศกาลแล้วมันติดทุกวัน
อา
ผมขับประจำรถมันเยอะรถจราจรมันเยอะมากทั้งรถบรรทุกทั้งรถส่วนบุคคลเยอะมาก
รถมันเยอะขึ้น ครับอืมอืม
ปัจจุบันเลยโครงการนี้เป็นโครงการที่สำคัญในการยกระดับการเดินทางเชื่อมภาคกลางกับภาคอีสาน
ครับ
เลยนะครับผม
อืม
ก็ปัจจุบันโครงการนี้มันอยู่ระหว่างการก่อสร้างมันมีเรื่อง การขยายสัญญาแล้วก็ขยายงบประมาณบางส่วน
อืม
ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยตอนนี้กำลังเดินหน้าอยู่เท่าที่ผมทราบน่าจะเปิดให้บริการประมาณต้นๆกลางๆปี58ปี68
2568
2568 ครับ
ก็ไม่กี่ปีนะครับ
ก็อีกประมาณสัก2ปีอะเรา
ตอนนี้เขาเริ่มสร้างยังครับ
อุ้ยสร้างไปจนจะเสร็จแล้วครับพี่
อ๋อสร้างให้เสร็จแล้ว
คือสร้างเนี่ยใกล้จะเสร็จแล้วแต่มันจะมีช่วงบางบล็อกที่เขามีการปรับปรุงแก้แบบเพราะว่า
อ๋อ
อาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามความใช้คำว่าไงคือพื้นที่โดยรอบเปลี่ยนแปลงเขาก็จะมีการยกระดับไปแล้วพวกนี้เพื่อปรับปรุง
ที่เขาบอกว่ามีตอม่อค่อนข้างสูง
ใช่
ใช่ไหมเส้นนี้ใช่ไหม
เส้นนี้จะมีทั้งตอม่อสูงรวมถึงทาง ที่ตัดเขาเข้าไปเป็นถนนตัดเขาเข้าไปเลยนะครับถ้าใครอยากเห็นไปดูในเพจผมได้ผมเพิ่งไปถ่ายรูปมา
อา อาๆๆอา
เห็นชัดเจนว่าช่วงขึ้นเขาเนี่ยจะเป็นร่องเขาที่เขาต้องตัดเพื่อยกระดับขึ้นไป
อันนี้คือ2568
ใช่ครับพี่
แล้วคนที่มาจากรังสิตก็สามารถจะขึ้นตรงนี้ได้
ใช่เลยครับก็มุ่งหน้าจากบางปะอินมาจากบางปะอินมีทางเลี้ยวพอเลี้ยวขวามาจากบางปะอินปุ๊บรับจากตรงบริเวณมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยแล้วก็ขึ้นปุ๊บวนขึ้นไปบริเวณทางมอเตอร์เวย์สาย
อ๋อ อาๆครับ อืม
M6 ได้เลย
แล้วค่าบริการล่ะคุณแบงค์
นะครับ เท่าที่ผมทราบมาเนี่ยประมาณ สูงสุดอยู่ประมาณ250สำหรับรถ
250 บาท
ใช่สำหรับรถ4ล้อนะ
อ๋อ อา
สำหรับรถ4ล้อนะครับประมาณคร่าวๆผมอาจจะต้องอัปเดตอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เปิดให้บริการอีกทีหนึ่ง
น่าจะมีคุยเรื่องราคากันใหม่
ใช่ๆมันคุยไปแล้วแหละแต่ไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะมีการอัปเดตหรือเปล่านะครับ
อา
แล้วก็ที่สำคัญคือ
ครับ
ในโครงการตัวนี้ครับผมตัวผู้ให้บริการเนี่ยจริงๆแล้วเราจะมีอีกส่วนหนึ่งของสัญญาก็คือเราไม่ได้มีบอกว่าเฮ้ยเราจะสร้างแค่มอเตอร์เวย์
อืมๆ
เราจะมีการจ้างเอกชนเพื่อมาซ่อมบำรุงรวมถึงเก็บค่าโดยสารเก็บค่าผ่านทางให้ด้วย
อา เหมือนร่วมทุนกัน
ใช่ครับเฉพาะในส่วนนี้นะ
อาๆๆ
เงินทั้งหมดที่เราจะจ้างเอกชนเพื่อสร้างด่านบริหารจัดการแล้วก็ซ่อมบำรุงแต่เงินที่รับมาทั้งหมดเข้ารัฐ
อาๆๆ
รัฐจะได้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการก่อสร้างตรงนี้ในการให้บริการแล้วเราค่อยไปจ่ายเขาเพราะว่าเราทราบกันดีว่ารัฐบาลเนี่ยถ้ารัฐไปทำเองเนี่ยมันก็ต้องไปจ้างสับไปจ้างอะไรพวกนี้มาซ่อมบำรุงแล้วก็มีการตั้งงบประมาณประจำปีซึ่งมันจะยุ่งยากแต่เอกชนเขาคล่องตัวกว่ารัฐบาลกรมทางหลวงเขาเลยเป็นการจ้างไป
ครับ อืมๆๆๆๆ อืม อืม อันนี้ประมูลใช่ไหม
ประมูลส่วนนี้เฉพาะส่วนด่าน
แต่ยังไม่รู้ว่าใคร
จบแล้ว
เรียบร้อยแล้วเหรอ
กำลังสร้างอยู่ด่านก็สร้างอยู่เป็นบริษัท
ใครอะ เหรอ
BSR
อ๋อ
BTS ชิโนไทยแล้วก็ราชบุรี
อาๆๆ
โฮลดิ้ง ประมูลจบไปหมดแล้ว
โอ้
เซ็นสัญญาทุกอย่างคือรอจะเปิดแล้ว
อานี่รอใช้อย่างเดียวคุณผู้ฟังรอใช้อย่างเดียว
รอใช้ครับไม่ต้องรออะไรแล้วเรารอใช้อย่างเดียวนะครับ
เออรอใช้อย่างเดียวอาเส้นที่1นะครับอาเส้นที่ 2ครับ
เส้นที่ 1 ครับผม เส้นที่2คือ M81
อะฮะ
จริงๆใกล้บ้านผมมากเลยก็คือบางใหญ่กาญจนบุรี
โอ้โฮนี่พูดกันเยอะนะ
ใช่ทุกคนพูดถึง
<chuckles>
จริงๆมันก็เป็นมาหนึ่งในมหากาพย์แหละปัญหามันค่อนข้างเยอะเหมือนกันกับเส้นไอ้ บางปะอินโคราชเลย
พี่ได้ข่าวว่าเขาก็สร้างไปในบางจุดแล้วนะ
โอ้ยไม่ใช่บางจุดพี่มันสร้างไปเกือบหมดแล้ว
แต่ว่าจุดเริ่มต้นเขาสร้างยัง
เคสเดียวกัน สร้างแล้ว
เหรอ
จุดเริ่มต้นคือบริเวณแถวเซ็นทรัลเวสเกต
เออเวสเกตพี่เห็นอยู่
ปัญหามันอย่างนี้
อะไรอะ
เรื่องนี้มันเป็นมหากาพย์นิดนึงว่า เส้นทางนี้ศึกษามาเป็น 10-15 ปีแล้วเขาตั้งงบประมาณการเวนคืนไว้เมื่อ10
ครับ
ปีที่แล้ว
อืม
แต่ปัญหาคือตอนจะสร้างจริงอ่ะเมื่อประมาณ6 ปีที่แล้ว 6-7 ปีที่แล้วตอนเริ่มสร้างเนี่ย งบประมาณมันไม่พอ
อา
สำหรับการเวนคืนค่าก่อสร้างพอโอเคนะแต่เวนคืนมันไม่พอ
คือเมื่อก่อนนี้ก็วิเคราะห์กันว่าต้องจ่ายเป็นคืนประมาณเท่าค่าเงิน
ในณเวลานั้นการพัฒนาเมืองอะไรสมัยนั้น
ค่าเงินประมาณนั้นน่าจะพอแต่พอมา
ยังไม่มีรถไฟฟ้าสายสีม่วง
พศนี้แล้วมันไม่ได้แล้ว
ใช่
แล้วทำยังไง
เขาก็เลยมันติดขัดไปหมดเขาก็เลยโยกเงินเท่าที่มีอยู่ที่งบประมาณที่ขอไปเนี่ยไปทำในส่วนที่อยู่ต่างจังหวัดก่อนเช่นกาญจนบุรีถ้าใครไปเห็นนะกาญจนบุรีเสร็จ 100%
เสร็จแล้วใช่ๆพี่ไปพนมทวนมามีทางลงเรียบร้อย
เสร็จสวยงามเรียบร้อยแล้ว นั่นแหละครับอันนั้นคือเส้นทางส่วนนั้นอ่ะคือพอเอาเขาจะโยกเงินส่วนหลักไปใช้ตรงนั้นก่อนแต่ไอ้ส่วนที่มีปัญหาคือส่วนเมืองนนท์
<chuckles> อื ม
จาก
หมายความว่ายังเคลียร์ให้กับเจ้าของที่ไม่ได้เหรอ
มา ตอนนี้เคลียร์แล้วตอนละใช่ก่อนหน้านี้ที่มีช้าอยู่ก็เพราะไอ้ที่พี่บอกว่า
อ๋อเรียบร้อย อ๋อ
มันทางขึ้นทางลงมันยังไม่เสร็จก็เพราะว่าตัวการจ่ายพื้นที่ตรงนั้นน่ะมันแพง
อ่าอ่า อ่าแพงขึ้น
ใช่รวมถึงรถไฟฟ้าเปิดด้วยอะไรด้วยมันก็เลยทำให้
อ่าอ่าอ่าค่าที่ประเมินแพงขึ้น
ใช่เพิ่มขึ้นไป
ง่ายๆอืม อู้
2-3 เท่าเลยนะ
น่าจะหลายเท่าตัวอยู่อ่ะอืม
ใช่ครับมีเวสเกตมีอะไรด้วย
อืม
ก็ล่าสุดเมื่อประมาณสัก3 ปีที่แล้วถ้าผมจำไม่ผิดเขาก็จ่ายเงินค่าเวนคืนเพิ่มเติมไปเป็นหมื่นล้าน
อืม
หยอดหนักพอสมควรเป็นหมื่นล้านแต่สุดท้ายแล้วก็คือจบปัจจุบันอยู่ระหว่างการก่อสร้าง
เป็นหมื่นล้านทีเดียว ครับ อ๋อทุกอย่างคือเคลียร์พื้นที่หมดแล้วนะ
เคลียร์หมดแล้ว ร่วมกับการเซ็นสัญญาทางเข้าออกทำด่าน
อ่า
BSR เหมือนกันเจ้าเดียวกันกับสาย
อืมเจ้าเดียวกัน กับสายโคราชอ่าฮะ
โคราชเลย ใช่ครับก็คือสรุปก็คือทั้งเส้นโคราชและเส้นกาญจนบุรีเนี่ยก็มีการก่อสร้างอยู่ใกล้จะเสร็จแล้ว
อืม จุดเด่นคืออะไรเส้นนี้
จุดเด่นสำคัญที่สุดถ้าใครรู้นะครับว่าเดินทางไปเมืองกาญมันยากขนาดไหน
เออ
ปกติเราขับรถไปเมืองกาญน่ะจริงๆระยะทางไม่ไกลนะพี่
3-4 ชั่วโมงว่า3 ชั่วโมงต้องมีอ่ะ
ผมเองผมขับ2ผมขับประมาณ2แล้วแต่วันวันไหนถ้าเจอวันหยุดยาวนะโอ้ย
เหรอ คือบางทีบางคนไปนครปฐมไง
มันต้องอ้อมนครปฐมผมไป
ติดกว่าจะถึงอ่ะเออเป็นชั่วโมงแล้ว
โอ้ยไปติดตั้งแต่เลี้ยวตั้งแต่นครปฐมวิ่งเข้าเมืองกาญนี่ไกลมาก
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ แต่เส้นทางนี้จะลดระยะเวลาการเดินทางเหลือแค่45นาที
เท่าไหร่นะ
45นาที
45 นาที
ใช่
อันนี้ฟังไม่ผิดนะครับฟังคุณผู้ชมนะฮะเออ
ใช่ครับ ใช่ครับ เพียงแค่45นาทีเท่านั้นเราจะสามารถเดินทางจากบางใหญ่
อืม
ไปถึงกาญจนบุรีบริเวณพนมทวนหรือวงเลี่ยงเมืองกาญจนบุรีได้เลยแต่มันไม่ใช่แค่ประโยชน์เฉพาะคนเมืองกาญนะ
ครับ
อย่าลืมนะครับระหว่างเส้นทางเนี่ยมันมีทางเข้าทางออกตลอดทางเลย
อืมอืม
ก็มีทางเข้าทางออกแถวๆบ้านโป่งนครปฐมแล้วก็พนมทวน
อ่า อ่า
มี ท่าเรือ
ครับ
แถวๆพระแท่นท่าเรือแถวนั้นมีหมดเลย
อืมอืมอืม
บริเวณนั้นก็จะทำให้การเดินทางของคนที่อยู่รายเส้นทางที่มีทางขึ้นทางลงพัฒนาแล้วรวดเร็วขึ้นมากจากอย่างที่บอกครับ
อืม
เมื่อก่อน2ชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมง3ชั่วโมงบางทีรถติดมากๆเหลือแค่40นาที45นาที
อืม
ครับพี่
อันนี้คาดว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ฮะ
ประมาณปี68เหมือนกัน
68เหรอฮะต้นปีปลายปีฮะ
ใช่ครับ ประมาณต้นปี68ครับ2568
<laughs>
จริงๆตอนนี้ที่ช้าเส้นนี้จะมี2ส่วนคือการก่อสร้างช่วงต้นทางก็คือแถวเซ็นทรัลเวสเกตโอ้ถ้าใครไปเซ็นทรัลเวสเกตตอนนี้เห็นกำลังสร้างกันอย่างสนุกสนานเลยครับรถติดอะไรกันหมด
อืม เห็นเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ ใช่กำลังสร้างอยู่ใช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 ่
<laughs> แต่ต้องทนเราต้องทน
คือพี่กำลังมองว่าจริงๆพี่ก็อยู่แถวนั้นนะ
ครับพี่
เราเห็นการพัฒนาเมือง
ใช่
ซอยเล็กซอยย่อยเมื่อก่อนเนี่ยนะสักย้อนกลับไปสัก10 ปีอะไม่มีหมู่บ้านไม่มีคอนโดนะน้องแบงค์
เมื่อก่อนเป็นไอ้นี่เป็นสวนแถวเมืองนนท์น่ะ
เป็นสวนเป็นคลองเป็นอะไรเงี้ย
ผมชาวนนทบุรี
ชาวเนอะใช่ไหมโอ้
ผมเป็นนนทบุรีตั้งแต่เกิด
แล้วอะอย่างซอยแก้วอินง่ายๆเมื่อก่อนเนี่ยซอยแก้วอินเข้าไปในโล่งๆสบายๆมีแต่ป่ามีแต่หญ้า
อ่า เออ ใช่
เดี๋ยวนี้นี่แบบคอนโดหมู่บ้านเต็มทั้งซอย
หมู่บ้าน เต็ม ใช่จริงๆบริเวณแถวนั้นน่ะมันเป็น เขาถูกวางไว้ให้พื้นที่บางใหญ่บางบัวทองและนนทบุรีเกือบทั้งหมดเนี่ยให้เป็นเมืองที่อยู่อาศัยของคนที่ทำงานในกรุงเทพมหานครตั้งแต่แรก
อ๋อ
เป็น strategy มาเป็น 20-30 ปีแล้ว
ครับ
ดังนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะมีการสร้างเมืองใหม่เข้ามามีการพัฒนาเมืองโดยรอบแต่ปัญหาคือเรายังขาดการเดินทางที่เหมาะสมที่ดีรวมถึงรถไฟฟ้าตอนนี้เรามีรถไฟฟ้าสายสีม่วงแล้วมันก็จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นได้
อื มๆๆ ครับ คือเมื่อก่อนนี้จะไปเมืองนนท์หรือไปบางใหญ่ทีหนึ่งเนี่ยรถโดยสารน้อยมากนะ
นะครับ
มีแต่รถร่วมรถเมล์เองไม่มีเลยนะ
ใช่ ใช่ครับโอ้
เออ
เรานั่งโหนรถเมล์ร้อนกันไปครับ
เดี๋ยวนี้เราไปรถไฟฟ้าแล้ว
ใช่จอดเวสเกตเลยครับ
เออรถไฟฟ้าแล้วเออสะดวกสบายมาก
จอดบางใหญ่สามแยกบางใหญ่จบเลยครับ
อาก็ปี68
ใช่ครับ
นะ
อีกอันนึง
ครับ
โครงการมอเตอร์เวย์สาย M82 ครับ
อืม
ซึ่ง M82 เนี่ยก็คือเส้นทาง บางขุนเทียนไปยัง บ้านแพ้วแล้วก็สุดท้ายเนี่ยครับปลายทางที่สำคัญที่สุดของเส้นทางนี้ก็คือจะไปจบที่ปากท่อ
ปากท่อ
บริเวณต่างระดับบางมะนาวหลายๆคนรู้จักดีนะครับ
อืม อืมครับ
จริงๆพื้นที่เนี่ยครับเป็นพื้นที่สำคัญอีกเส้นทางหนึ่งที่จะวิ่งลงใต้แล้วทุกคนจะบ่นที่หลายๆคนบ่นว่า
รถติดมากเลยเส้นพระราม2ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
เออ
ที่เราเห็นกันอยู่ว่ากำลังสร้างบนถนนพระราม2สร้างมาแล้วมาเลยก็ไอ้ถนน
อาๆๆๆ
M82 นี่แหละครับ
ครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ M82 จบ บล็อกที่วิ่งจากบางขุนเทียนไปถึงบ้านแพ้วเนี่ยจะไม่มีอะไรก่อสร้างละ
อืมๆอา
เพราะว่ามันคือ ultimate phase และสูงสุดที่เป็นได้คือถนนเนี่ยข้างล่างเนี่ย12 เลน
ครับ
ข้างบนอีก6เลนจะไปสิ้นสุดที่บ้านแพ้ว
อืม อืม
นะครับหลังจากนั้นในอนาคตเราก็อาจจะมีการขยายจากบ้านแพ้วไปจนถึง ปากท่อได้เลย แต่ รู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้จบแค่นี้
ครับ
ถ้าตามแผนจริงๆเนี่ยในระยะยาวเขาจะมีทางด่วนอีกเส้นหนึ่งมอเตอร์เวย์อีกเส้นหนึ่งก็คือ M8
M8
M8 เป็นสายหลักที่วิ่งมุ่งลงใต้
ครับ
ซึ่ง M8 เนี่ยมันจะเชื่อม2สายคือ M81 ที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้บริเวณด่านศีรษะทอง
อืม อืม ครับ
มาบรรจบกับ ตรงวังมะนาวหรือว่าตรงปากท่อที่เราบอก แล้วก็มุ่งหน้าลงใต้ครับจะไปถึง
อืม
เพชรบุรีหัวหิน
ครับ
นะครับสุดท้ายตรงนี้ครับมันก็คือทางเส้นใหม่ที่วิ่งมุ่งลงใต้เพื่อจะสนับสนุนแล้วก็แก้ปัญหาจราจรลงใต้ ใน long term เราอาจจะได้เห็น
อืม
M8 ยาวไปถึงสงขลานะครับแต่อาจจะเป็น long term มากๆ นะครับผม
อืมๆเพราะใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะเนาะ
ใช่ครับคือทุกอย่างมันคืองบประมาณแหละเพราะว่าโครงการทั้ง3โครงการที่เราพูดกันมาตั้งแต่
อืม
M6 M81 M82 เนี่ย รัฐบาลเป็นคนลงทุนมีการร่วมทุนบางส่วนก็คือการสร้างด่านแล้วก็บริหารจัดการรวมถึงซ่อมบำรุงที่จะใช้เอกชนเข้ามาร่วมแต่สุดท้ายแล้วเมนหลักเงินก็มาจากทางรัฐบาล
ครับ อืม ครับ
นะครับ
แล้วบางขุนเทียนบ้านแพ้วเนี่ยจะเสร็จเมื่อไหร่
บางขุนเทียนบ้านแพ้วเนี่ย เบ็ดเสร็จเท่าที่ได้ข้อมูลมาประมาณอาจจะไปถึงประมาณ69ถึง 70ประมาณนี้2569ถึง 2570ก็นานนิดนึงเพราะเป็นทางยกระดับต้องเข้าใจนิดนึงนะครับโครงการ
69 3-4 ปีนะ โอ้
M1
M6
M6 กับ M81 เนี่ยครับ2เส้นเนี่ยเป็นโครงการที่เขาสร้างบนพื้นที่ใหม่แล้วก็สร้างในระดับดิน
อืม ครับ
แต่ M82 เนี่ยที่มันนานกว่าเพื่อนตรงที่ว่าเขาทำยกระดับตลอดเส้นทางบนถนนพระราม2ที่มีจราจรมหาศาล
อ๋อ คือทำเสาขึ้นมายกระดับเลย
ใช่เป็นคือถ้าคนมองก็ไม่คิดว่ามันเป็นมอเตอร์เวย์หรอกมันคือทางด่วนนั่นแหละ
อาเหมือนทางด่วนน่ะแหละ
แต่คือเราเรียกมอเตอร์เวย์เพราะอยู่ภายใต้การดูแลของกรมทางหลวง
อืม แล้วมีเก็บค่าผ่านทาง
นะครับ เก็บแน่นอนนะครับซึ่ง
<chuckles>
เรื่องการเก็บค่าผ่านทางก็จะมีในอนาคตจะมีการเปิดประมูลอันนี้ยังไม่มีการเปิดประมูลรอเปิดประมูลอีกสักพักนึงเพราะว่าความคืบหน้ามันยังไม่เรียบร้อยยังไม่ไกลพอที่จะให้มีการเปิดประมูลเพราะว่าถ้ามัน เราประมูลเร็วเกินไปมันจะมีคอนฟ lict เรื่องระยะสัญญาว่าเอ้ยมันอะไรเสร็จก่อนเสร็จหลังอะไรพวกนี้อีกนะครับ
หลายคนถามว่าถ้าสร้างเสร็จแล้วนี่จะไม่มีอะไรสร้างเพิ่มตรงพระรามสองแล้วใช่ไหม
ใช่ครับหมดแล้วครับ จบสักที
<laughs>
ถนนเท่าไหร่กี่ปีนะ50ปีไม่แล้วไม่เลิก
จริงๆอ่ะพี่มีโอกาสได้สัมผัสการสร้างถนนพระรามสองครั้งแรกนะ
ครับ หรอ
ใช่ถนนเป็น
ตั้งแต่ถนน 2เลนเหรอพี่
ตั้งแต่ทำหกทำแปดเลนเลยอ่ะ
อ๋อล็อต8เลนจาก 2
ตอนนั้นป้ายรถเมล์อยู่กลางกลางถนนใหญ่เลยแต่ว่าข้างข้างสองก็เกลี่ยแบบเป็นรถแบบดินดินกินโคลนอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
ประมาณปี 253536อ่ะ
ปัญหา โอ้ยุคกับผมเราเพิ่งเกิด
ใช่ไหม
<laughs> ใช่คืออย่างนี้ พอดีผมมามีประสบการณ์ว่าไปคุยกับทางผู้รับเหมาของโครงการนี้มาปัญหาของพระราม2จริงๆแล้วอะครับเนื่องจากว่าการโตเจริญเติบโตของพระราม 2มันไวมากๆไวเกินกว่าที่
ครับ อืม
การคาดเดาหรือว่าการติดตามของรัฐบาลจะทำทันเพราะเมืองมันโตไวมากจากโซนนั้นนะครับ
อืม อืมอืมอืม
คือเขาเลยมีการสร้างถนนขยายถนนอย่างต่อเนื่องตลอดถูกไหมจาก2 เลนเป็น4 เลน4เลนเป็น 6เลน6เลนเป็น8เลนทำคู่ขนานขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็การทำพื้นฐานด้านล่างครับพี่เนื่องจากว่ามันพอมันโตปุ๊บแล้วมันจะปริมาณจราจรมาก เขาไม่ได้บดอัดหรือเขาไม่ได้ตอกเสาเข็ม
เหรอ
ในการปูพื้นเพราะว่าต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าพื้นที่เส้นนั้นทั้งเส้นมันคือดินเลนปากแม่น้ำถนนมันพังไวมากเพราะว่าเดินไปโอ้โหรถแล้วรถจราจร
อ่าใช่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  เออ มันจะซ่อมบ่อยนะเออ
ใช่ซ่อมบ่อยแล้วจราจรคือรถบรรทุกทั้งนั้นเพราะรถลงใต้ถูกไหม
อืมอืมอืม ใช่ใช่
ล่าสุดคือตอนที่เขาทำล่าสุดในรอบล่าสุดที่เพิ่งปรับปรุงเสร็จเขาปูพื้น ด้วยเสาเข็มตลอดเส้นทางเลยนะ
คือ renovate ใหม่รี
รีโนเวทรื้อพื้นปุ๊บรื้อใหม่แล้วตอกเสาเข็มแล้วก็ปูบดอัดอย่างดีเพื่อให้มันอยู่กับเรานานๆใช่ครับเพราะจราจรมหาศาลแล้วก็ในอนาคตพอมันทำ
รื้อใหม่ อ่า อ๋อดีครับดีดี
M82 ไปปุ๊บจราจรหลักมันก็จะขึ้นข้างบนหมด
อืมอืม
มันจะลดปริมาณจราจรที่วิ่งอยู่บนถนนลดโหลดต่างๆแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็น แยกกลุ่มกันไปใช้คำว่าคนเดินทางไกลก็ขึ้นยกระดับไปเลยคนเดินทางใกล้ๆเดินทางในระยะเวลา
อืมอืม จังหวัดใกล้ๆอ่า
ใช่เดินทางมามหาชัยบางคนอาจจะใช้ข้างล่างหรือเรา
อ่า ข้างล่าง
จากมหาชัยไปเชื่อมไปยังพื้นที่อำเภอใกล้เคียงจะวิ่งข้างล่างแต่คนที่เดินทางไกลๆก็วิ่งข้างบนตรงมาเลย
อืม
ซึ่ง M82 เนี่ย มันก็จะไปเชื่อมโยงกับทางด่วนอีกเส้นหนึ่งก็คือทางด่วนเส้นพระราม9สะพานพระราม9แห่งใหม่
อ่า
มาที่ต่างระดับบางขุนเทียน
ครับ
นะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะคุยกันด้วย
ใช่แต่เราจะคุยกันใน EP ถัดไปอีกทีนึง
แต่ว่าพี่ขอเพิ่มเติมนิดนึงเรื่องจุดพักรถ
นะครับพี่ ครับพี่
ที่จะมีการสร้างเพิ่มใช่ไหม
ใช่ผมเกือบลืมเรื่องนี้ไปเลยก็ในเรื่องจุดพักรถของ มอเตอร์เวย์ครับจริงๆแล้วในปัจจุบันเนี่ย
อืม
ถ้าเอาง่ายๆคนเดินทางมอเตอร์เวย์ชลบุรีเนี่ยเราจะรู้กันแล้วโอ้โหจราจรติดขัด จราจร เข้าไม่มีที่จอดรถในจุดพักรถบ้างเขาเลยมีแผนครับที่จะสร้างจุดพักรถแห่งใหม่
ครับ อืม
อีก2จุดครับ
อืม
จุดที่1หลายๆคนเคยได้เห็นแล้วก็คือบริเวณศรีราชา
อืม
นะครับที่เขาจะทำเป็นกระเปาะเข้ามา1กระเปาะเป็นการแก้ไขถนนใหม่แล้วก็ทำ พื้นที่ตรงนี้ให้กลายเป็นจุดพักรถจุดนี้จะเป็นจุดพักรถแห่งใหม่ที่ใหญ่น่าจะใหญ่ที่สุดบนมอเตอร์เวย์ที่ไทยมีอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ
อา ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือที่บางละมุง
ครับ
นะครับเป็นอีกจุดพักรถอีกแห่งหนึ่งบริเวณทางมุ่งหน้าไปสนามบินอู่ตะเภา
อืม
นะครับ2จุดนี้ในอนาคตก็จะมีการก่อสร้างซึ่ง2จุดนี้ยังอยู่ในระหว่างการจัดหาแล้วก็การเตรียมหาผู้รับเหมาที่จะเข้ามาร่วมลงทุนตรงนี้ต้องใช้การร่วมลงทุนเพราะว่าแน่นอนรัฐบาลไม่ได้เก่งในการที่จะไปบริหารจัดการแล้วก็มันมีระเบียบต่างๆที่มันมีมากมายแต่ให้เอกชนเข้ามาบริหารจัดการพื้นที่สาธารณะบริหารจัดการพื้นที่เชิงพาณิชย์น่าจะเหมาะสมมากกว่า
อืม ครับ อืม
ตอนนี้คือกรมทางหลวงเตรียมที่จะเปิดประมูลอยู่เท่าที่ผมได้ยินมาเมื่อไม่กี่วันมานี้เขามีคนมีขายซองไปแล้วแล้วก็มีเจ้าใหญ่ๆในเมืองไทยครับบิ๊กเบิ้มมาซื้
มาประมูลใช่ไหม
อซองประมูล
อา
น่าจะเริ่มเปิดซองประมูลภายในไม่เกินสักเดือนถึง2เดือนนี้แล้วเราจะได้เห็นว่าใครเป็นคนที่จะได้รับสัมปทาน
หมายความ บริหารจัดการพื้นที่
ใช่ครับพี่
นะฮะแล้วจุดที่ว่าศรีราชานี่คือทั้งขาเข้าขาออก
ใช่ครับพี่
จะตรงข้ามกัน
ใช่ครับตรงข้ามกัน
อา
ลืมไปอีกอย่างหนึ่งบริเวณศรีราชาตรงนี้จะมีทางเข้าออกมอเตอร์เวย์ใหม่ด้วยอยู่บริเวณเดียวกันกับตัวจุดพักรถเลย
โอ้น่ามีนะ
ใช่ปัญหามันเป็นปัญหาเยอะมากเลยคนออกจากศรีราชาเพราะคนที่จะเดินทางเข้ามอเตอร์เวย์จากศรีราชาครับ
เออ
ออกจากหลังเมืองศรีราชาปุ๊บเนี่ยจะต้องไปเข้าอีกทีคือบริเวณแถวๆเมืองชลบุรีเลย
อา
ตอนนี้เขาทำทางเข้าใหม่ใช่มันไกลเกินดังนั้นเขาเลยทำทางเข้าใหม่ทางออกใหม่บริเวณนั้นครับผม
ค่อนข้างไกลไปนิดหนึ่ง อืม อันนี้เป็นเรื่องดีนะฮะ
ใช่ครับแน่นอน
นะฮะสำหรับชาวชลบุรีแล้วก็คนที่ต้องใช้รถแล้วก็ต้องไปทำธุรกิจอะไรที่ศรีราชาว่าเป็นเมืองใหญ่เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะจะได้สะดวกมากขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
เอาละครับวันนี้เวลาก็หมดลงเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่ใน EP หน้าครับ อัปเดตประเทศไทยโดยเพจโครงสร้างพื้นฐานประเทศไทย
The States times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่